เอา ตอดเลยเนี่ยโอ้หัวน้ำใหญ่อยู่ มาเลยตอดในนี้ เอาคือตอดบัดนี้
เจอกันอีกแล้ว กับคนขอน คนหาบคนขอนคนขอน คนขอนเมื่อยครับมื้อนี้ <laughs> ฮ้อน
หาเก็บของเก่า หาเก็บของเก่าครับมื้อนี้
เก็บของห้าง ซ้ำๆเก็บของห้างละ ของเก่าของบ่ห้างหรอกครับ ได้อยู่เด้ รอบสองครับผม ต่ำๆครับผม 7-8 เมตร ครบก็พร้อมแล้ว
สนใจตัดกิ่งเนี่ย
นี่หันตัว นี่ครับผม ตอกทอยขึ้นไป แล้วก็ไปเจอกันตรงนั้น ไป แล้วก็ตอกทอยกันครับ อ่ะพร้อมแล้วครับผมหมอลำเรา พร้อมลุย
ครบเก้าครบน้อย
ต่ำๆลังนี้ง่ายๆตอกทอย 4-5 ตัว ก็ถึงลังครับ อยู่หวังทายงามๆอยู่หรอวะแหลม
ครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขอจุดครบก่อน มันอยู่ไกลครับปวด เอาครบ เอา ตอดเลยเนี่ยโอ้หัวน้ำใหญ่อยู่ หัวน้ำใหญ่อยู่หัวน้ำใหญ่อยู่ ฮะ หนีบใส่น้องบัดนี้ หนีบวิ่งเยียงได้บ่ ไม่น่าหนีบเทิงๆ ได้อยู่ครับที่ เดี๋ยวปิดก่อนขึ้นเทิงๆก่อนครับ โอเค ก็บอกหลายยายห้างครับปาดเลย ฮ้อน อยู่ว่าลีลาอีก งาก็ติดจอดอย่างนี้ เอาคือจอดบัดนี้ ฮะ รถบ่ติด เป็นไรครับ นักรบก็ต้องมีบาดแผลครับ จะไปแคร์อะไร เออ ให้หำ โอ้ แม่นบ่ล่ะ ถุงใบถุงใดก็มีแต่ถืกน้ำจ้ะ ว้าหลามขอนคักแท้ครับ ตอดคักแล้วบาดนี้โอ้เกสรบ่มีเลย น้ำใหญ่กว่าหังบางหัน โอ้ ฮ้อนคักเนาะเปื่อยหมด ฮะ แล้วลงได้ล่ะ
ซื้อขามันแหลม
ฮะ
ลงซื้อขามัน ลงเลย
เออ ขาใด
นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคลียร์มาใส่ไหม
เออ
เคลียร์ต่างหาก
เขายังละมัดไว้นี่ มันนั่นลามคอน หลายเติบเด้นี่ เอาเชือกอยู่ เอาถุงมาแนวแน่เลยจักสองอันนั่นนี่ ถุงกับเชือกกันล่ะ ก็เดี๋ยวห้อง ครับ โอ้บ่เอาแม่นบ่ครับ โอเค แม่น อันเดียวครับเนี่ย บ่เอาแล้วเพิ่นบ่เอา มัดสายมันซื่อๆ เดี๋ยวเอานี่มัดก็ได้นี่